ไลฟ์ของ
ติดไง
นายน้อย ไปดูในไลฟ์อ๋ออันนี้ติดไม่ได้คุณต้องมี
ติดไง นี่เหรอ
มีไอ้นี่
เอา rotate ยังไง
เฮ้ยนี่เราตรงไปได้เลยนะ
ตรงได้เหรอ
เออเราตรงได้เลยตรงได้เลย
สวัสดีครับ เอฟ ซี
ไปนะครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ
ขอหยุดไลฟ์แล้วเดี๋ยวไปไลฟ์ในเพจคุณนิกกี้นะ
อยู่กับโกบอยคลัตนะครับตอนนี้
ครับ ใครใครเป็นไรร้องไห้วะ
อ๋อไม่ครับเขาละหมาด
อ๋อละหมาดอ๋อนึกว่า
อ๋อทะลุได้เลยใช่ไหมโก
อ๋ออ๋อละหมาดละหมาดอุ้ยดูพี่ฟอร์ดฟอร์ดศพชัย พี่ฟอร์ดศพชัย
อ๋อเขาเป็นงานช่วยเหลือ
อืม
ของชุมชนเขา
อืม
ตอนนี้อยู่กับโกบอยคัทนะครับเพิ่งถ่ายแชร์โลมาเสร็จนะครับ
เป็นไงบ้างครับคุณนิกกี้
เป็นการถ่ายแชร์โลมาในรอบแบบสามเดือนนะ สองสองสองเดือน
เกิดอะไรครับคุณนิกกี้
รถเสียรถพังครับ
ขอมันมันต้องมีมุกรถอีกที
ก็มีครับ
ขอสักหนึ่งตับ
อาการเหรอ
อาการรถอาการรถเกิด
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย
นั่น
หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตาย
ไปแล้ว
ไดไม่จ่ายไฟไม่ใช้สตาร์ทพัง
ไปแล้ว เราต้องเล่นต้องซ้อมต้องซ้อม
รู้ไหมว่า เกียร์เป็นอะไร
เกียร์นี่ก็คือต้อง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 ขยันเข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองแล้วนะ
เกียร์หนึ่งกึ่งเหนี่ย
เกียร์ เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์ก็เป็นหู้
กูก็เป็นเฮียเฮ้
แล้วมันต้องมีเกียร์เลยนะ
แล้วก็มีกา
กากาดำ
กามดา
กาขาว
กาวขา
กากับกระหมู
กูกับกับหมา
แฮ่
กัดกับหมาทำไมแล้ว
อ่ากันกับคนก็ดีๆแล้วน้องเคที่เป็นไงบ้าง
อืม น่ารักมาก
เฮ้ยไปดูนะอย่าลืมไปดูนะน่ารักน่ารักเลย
เดี๋ยวรอดูนะครับเทป
เป็น เป็น
ลูกสาวหมอสุนิน
เป็นเด็กกากันคนหนึ่งเลยเออเด็กแสบเลย
เด็กแสบเลยอะ แต่น่ารักนิสัยดี
เออแต่นิสัยดีนิสัยรวย นิสัยรวยปะ
นิสัยรวยด้วย
นิสัยรวยด้วยนะ พ่อตามใจพ่อตามใจ
ทำอะไรกันอยู่ โกบอยครับทำเรื่องกระเป๋า handmade ครับ ทำเรื่องกระเป๋า handmade ครับ
อ๋อทำแล้วครับ
คืออะไรอะ
ตอนนี้ก็นี่พี่สรพงษ์ไม่ยอมให้ผมสัมภาษณ์
เอาเหรอ
เออได้คิวขอคิวเข้ามาวันก่อนพี่สรพงษ์
เขาเปลี่ยนชื่อแล้วก็ไม่ใช่ชื่อสรพงษ์แล้วนี่
เขาชื่ออะไรสรยุทธ์
ประยุทธ์
อ๋อชื่อสร
ชื่อไปชื่อประยุทธ์เลย
ชื่อประยุทธ์เลยเหรอ
ใช่
มันหารกล้าใช้ชื่อ
จริงๆ
มันหารกล้าใช้ชื่ออภิชาตบุตรมาได้ยังไง
<laughs> จริงๆ
เออ
พี่อู้สวัสดีครับพี่อู้เดี๋ยวเจอกันนี่พี่พี่อู้เดี๋ยวเจอกันภูเก็ตครับพี่อู้
พี่อุ๊อ่ะ
ใช่
พี่อุ๊ปลาปลาเก๋าต้องมาแล้วปลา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 หมอปลาหมอ
ปลาปลาต้องมามิกกี้แม็กกี้โอ้ดูสวยนะเนี่ยมิกกี้แม็กกี้
เออ ปลาต้องมาแล้วปลา
ปลานะเตรียมปลามานะพี่อู้นะ
เออต้องเตรียมแล้วนะ
ช็อตช็อตเหมือนสันนิบาต เขาบอกผมช็อตเหมือนสันนิบาตเขาบอก
เอาหน่อยมันไปเล่นนิกกี้มันก็ไล่เดี๋ยวมันก็ไล่ออกจากออฟฟิศ
น้องชมพู่น้องชมพู่ดีกว่าเขาบอกให้โกบอยติดต่อน้องชมพู่ให้หน่อยน้องน้องชมพู่
ชมพู่คือใคร
แล้วก็น้องชมพู่เจ้าของไอแอร์เมสไง
อ๋อ
เราคุยไปแล้วอยู่เชียงใหม่
คุยแล้วแต่คุณนิกกี้มันอยู่เชียงใหม่คุณนิกกี้คิวไม่ได้
น้องเขาอยู่เชียงใหม่ครับ
น้องอยู่เชียงใหม่นะ
น่ารักนะน้องชมพู่นะ
เอางี้ผมสัมภาษณ์น้องสรพงษ์คุณไปสัมภาษณ์ชมพู่นะ
เอา
โอเคแล้วแบบ collab ช่องกัน
เอาไหม เอาไหมล่ะ
แล้วเดี๋ยวกูจะแบบกูจะ phone in ด่าน้องชมพู่มึงก็ phone in ด่าสรพงษ์
on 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 พร้อมกันนะโอเคโอเค
on พร้อมกันเออ มึงเป็นไรมึงเป็นไร
ได้ได้
ทำไมกระเป๋าใบเดียวมึงจะเอาสองล้านเลยเหรอ
โอเค
นะโอ้มัน
ได้ได้
มันมากทางสวยก็ทางคุณไปทางกระเทยก็มากูเนี่ยนะ
ได้ครับได้ครับ
โอ้ยเอาตัวรอดยังไง
ไอ้มิวมิวอยู่ไหน นิกกี้เกียร์มัวไหมครับนี่คุณต้นคุณต้นคุณต้น
นิกกี้เกียร์มัว อืม นิกกี้เกียร์มัว
โรงงานผีสิงเป็นไงบ้างครับเออโกมันน่ากลัวจริงปะวะ
น่ากลัวมากบอกตรงๆโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ย
เอางี้
ชีวิตนี่ผมไม่เคยเนี่ย
เอฟ ซี ใครกล้าไปไปกับผมป่ะ
เออ
โรงงานผีสิงเนี่ยผมเมื่อวานพี่แอร์พี่แอร์เดอะมูส
เอา เอาสักคืนหนึ่งเอาสักคืนหนึ่ง
แอร์พี่แอร์เนี่ยเขาเป็นเขาเป็นเจ้าของโรงงาน
เออ
เดอะมูสแล้วเขา ทัก ดี เอ็ม ผมมาเพราะเขาเป็นคนใต้เหมือนผม
เออ ครับ
เขาก็ ดี เอ็ม มาหาผมว่านิกกี้ถ้าน้องจะถ่ายบุกโรงงานอีกรอบนึงเนี่ย
อืมอืม เออ
ให้ช่องผมช่องแรก
เออ
พี่แอร์ก็พิมพ์มา
เอาเลย
ถ้า เอฟ ซี กล้าเอาสักกี่คน เอฟ ซี
เอามาสักห้าคน
เฮ้ยน้อยไปสิ
มึงเอามาเป็นเพื่อนมึงเอามาเตะบอลหรือไงไอ้เหี้ย
สิบคนเลยไปลุยด้วยกัน
สิบ สิบคนผีจะเจอน่ะแต่สิบคนต้องมีคอนเทนต์เว้ยมึงต้องนั่งคนละจุดคนละจุดคนละจุดแล้วปิดไฟแม่งหมดเลย
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
นิกกี้แม่งน่ากลัวมาก
เอาไหมล่ะ
เออน่ากลัวมากพี่น่ากลัวโกพูดตรงๆเลยว่า โรงงานมันกว้างแล้วมันมีมันมีเครื่องจักรอยู่หน่อยหนึ่งอะมุมหนึ่งอะ
แล้วมันน่ากลัวจริงเหรอ
ก็ เขาต้องเอาพวกของเซ่นไหว้อะเป็นพวกตุ๊กตาเด็กเล่นของอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ไปไหว้เครื่องตรงตรงที่เครื่องจักรเพราะว่าตรงแท่นเครื่องจักรตรงนั้นอะ มันเคยมีเด็กตาย เด็กกับแม่ตาย
แล้วไม่โกแล้วเขามีไอ้ไอ้ไอ้นั่นจริงป่ะมีไอ้ ที่ดูหนังของผีอ่ะ
ที่ดูหนังของผี
เขาใช้ผีดูจริงป่ะ
เออเขาเป็นจ่ายเป็นโปรเจคเตอร์ให้อยู่แต่ว่าตอนเนี้ยน่าจะเก็บไปแล้วหรือเปล่าโกก็ไม่รู้แต่เขาบอกว่าตอนแรกอ่ะเคยเคยคุยกับผู้บริหารของโรงงานเขาบอกว่า
เออ
ไอตัวไอตัวเนี้ยถ้าถ้าเกิดว่า ให้หมอปลาดูว่าถ้าเกิดว่ามันดีจริงอ่ะเขาเอาไว้เพื่อมันส่งเสริม
อืม อืม
แต่ผมปรากฏโทษทีนะผีที่ไหนจะมาส่งเสริมพนักงานก็กวนชิบหายแล้ว
อยากพา เอฟ ซี ไปนั่งดูอ่ะ
<laughs>
ใครกล้าไปบอกนะครับ เอฟ ซี ครับ
เออ
ไปพิสูจน์กันนะครับ
ไปไปพิสูจน์กัน
อยากไปเอาอยากไปทักมานะ
เออทักมาทักมา
อ่าอยากไปนะครับ
นิกกี้ทำไมทำไมทำไมแล้วทำไมคุณไม่ไปแบบกล้าไปคนเดียว
อยาก ฮะ
<laughs>
ไปคนเดียว
มาไปเอา
ไปทำไม
ไป ไป
ไปทำไมคนเดียว
เอาทีนี้คือหมอปลาเอาออกไปแล้วไงหมอปลาออกไปแล้วคุณคิดว่าออกไปหมดไหม แต่หมอปลาเชื่อไหมนิกกี้โกไม่เคยเห็น
โกโกโกบอยบอกว่าหมอปลานั้นไม่เคยอาการแย่ขนาดนี้มาก่อน
ไม่เคยขนาดนี้แบบโอ้โหแบบร้อนทั้งตัวจนหมอปลาต้องโกนหนวดโกนเขาทิ้งเลยเพราะว่า มันเข้าหมดอะหมอปลา
คนอยากไปเต็มเลยว่ะเฮ้ยอยากไปเต็มเลยว่ะ
มันไม่กลัวเหรอไอ้เด็ก
เอาสิ เอฟ ซี เอาอยากไปก็ไปกันสิอ่ะ
เออ
พา เอฟ ซี ไปเอาเปล่า
เออไม่ละคิดหัวละสองหมื่น
ก็นี่ไปกันเลยเอาปะล่ะ
ตี ร้อนร้อน
เอาไหมล่ะ
เออ
เอาไหม
เดี๋ยวหลังปีใหม่นะหลังปีใหม่นะจัดให้นะ แล้วมึงอย่ามากลัวนะรับเฉพาะผู้หญิงดีกว่านิกกี้เผื่อมันโผล่แล้วมันกอดได้มันกลัวแล้วมันกระโดดกอดเราได้
อยากรู้เหมือนกันครับว่าน่ากลัวจริงเปล่าไปครับมีคนอยากไปไปโอเค
เฮ้ยมันน่ากลัวจริงผมไปมาแล้ว
เดี๋ยว นัดการ เอฟ ซี ผมก็อยากไป
เออ
ผมอยากไปอยู่พี่แอร์ก็ชวนชวนผมอยู่
ไปนั่งเลยนะทำเก้าอี้เป็นตัว
ไปด้วยมีแต่คนบอกไปด้วยทั้งนั้นเลยว่ะ
บ้าไม่กลัวที่ไป
ไม่มีใครกลัวเลยไปด้วยไปด้วยหมดเลยอ่ะ
มันต้องไปกันเที่ยงคืนนะ
ไม่ได้มีแต่ไปด้วยไปด้วยไปหมดเลย
ไปต้องไปกันเที่ยงคืนนะ
มีแต่คนไปด้วยกันเนี่ย
โอ้ยเหี้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวหลอนมากๆหลอนมากๆเอาเลยโกบอยพูด
ไลฟ์สดเลยไหมล่ะไลฟ์สดเลยไหมตอนไปอ่ะ
ต้องต้องไลฟ์ต้องไลฟ์
เอาไหม ไลฟ์สดไหมล่ะ
แต่มันหลอนมากๆนิกกี้โกพูดตรงๆว่าแบบไอ้เหี้ยเข้าไปนี่โกแบบ
เหรอ
รู้ยังรู้สึกอ่ะ
กลางวันไปกลางวันหรือกลางคืน
อ๋อไปก็ต้องกลางต้องกลางคืนดิกลางวันจะไปทำไมเรา
ไม่แต่ตอนตอนโกไปโกไปกลางวันกลางคืน
ไปตอนตอนเย็นตอนเย็นแล้วกำลังจะโพเพแล้ว
เอาเหรอ
เออตอนตอนเย็นเพราะว่า พอผมไปช่วงเย็นน่ะ
อืม
แต่น่ากลัวมากน่ากลัวจริง
เขาบอกหมอปลายังโดน
หมอปลาโดนหมอปลายังโดนเลยอ่ะ
จริงเหรอ
หนักมากหมอปลาบอกโอ้โหเหี้ยแบบ
อ้าวแล้วถ้าคนธรรมดาไปก็โดนหนักเลย
ก็ไม่รู้ใครจิตอ่อนนะแต่โกบอยคนนะไม่ได้รู้สึกเพราะว่าโกบอยไม่ไม่อินกับเรื่องแบบนี้ไง
โกไม่กลัวไง โกไม่ค่อยกลัวอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
กลัวผมก็กลัวแต่ว่าผมแบบแต่ผมแบบผมไม่ยังไม่อิน
เอฟซีไม่มีใครกลัวหรอวะ
บ้าไปแล้วไอ้พวกนี้แม่งคิดอะไรของมันเนี่ย
ไม่มีใครกลัวเลยเอฟ ซี ไม่มีใครกลัวเลย
คิดไปแล้วบ้าไปแล้ว
ไม่กลัวเลย เอฟ ซี
save save หน่อยนะครับ save ชีวิตหน่อยปีใหม่แล้วนะมึงย้ายผีมาหลอกโกนหัวโกนแบบโกบอยไม่เอานะบอกก่อนนะ
เออ เอฟ ซี เจ๋งว่ะไม่มีใครกลัวกันเลยอะ
เอองั้นจัดสักแมตช์นะแบบเอาแบบแบบใหญ่ๆนะไปโรงงานผีสิง
ได้ อยากให้นิกกี้ทำคลิปไปนั่งดูคนเดียวอ่ะให้ผมไปนั่งดูหนังผีคนเดียวอ่ะ
ก็ถามดิเพื่ออะไร
ไม่ไม่ผมพูดตามตรงนะถ้าผมไปคนเดียวอ่ะ แล้วดูผมเป็นล้านอ่ะผมไปนะ กลัวแบบว่าดูกันแปดหมื่น
ไม่ดูกูด้วย ไม่ดูกันด้วยแล้วทำให้จิตใจผวา
เออ
คุณกลัวผีคุณเป็นคนกลัวผีคุณเป็นคนกลัวผีกลัวผีจะตามมาที่ห้อง
ไม่ไม่ไม่แต่ตอนเนี้ยผมดีขึ้นแล้ว
คุณเป็นคน
เมื่อก่อนกลัวมากกว่านี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แช่งแล้ว
พวกศิลปินน่ะแม่งจะกลัวเว้ยเพราะว่ามันเป็นความเชื่อ
เดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้ผมไม่กลัวเหมือนสมัยก่อนแล้วโกเดี๋ยวนี้ผมอย่างนี้เลยนะ
เออ
มึงมาสิ
เออกูแช่ง
มึงมาดิกูอยากเจอไหนมึงอยู่ไหน
เออ เออแล้ว
อย่างนี้เลย
นั่นแหละไอ้พวกที่ท้าท้าไปเนี่ยมากันทุกคนไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้เลยนิกกี้พรุ่งนี้ไปอุดรนะพรุ่งนี้ไปอุดรไปบ้านพี่ไม้พิรมพร
บางทีมา ใช่ ครับ
กลางคืนดีกว่าได้ feel โอเคเอฟ
เอ
ซี
อกลางคืน
เดี๋ยว ผมหาวันเลยนะไปตอนเที่ยงคืนนะครับได้เลย
ครับ ใช่
เอฟ ซี ใครอยากไปลงทะเบียนกันมา
ลงทะเบียนมา
นัดเจอกันเลยแล้วก็ไปนั่งดูหนังด้วยกันเอาไหมล่ะ
<laughs>
เอาไหม
แล้วแล้วบิ้วหน่อยนะเอาหนังที่แบบว่าเหี้ยสยองสยองเลยนะไอ้สัตว์เอ้ยแม่เย็ด
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอฟ ซี
ไอ้เหี้ย
เอาไหมเดี๋ยวผมนัดนัดแอร์เดอะมูดไป
เออ
อ่าพี่แอร์เขาเป็นเจ้าของโรงงาน
เออเออเออแล้วดูนี่แบบ
ถ้าเอฟซี จะชวนพ่อป๋องไปด้วยสิครับไอ้ป๋องไปทางโคกะโหลกซะแล้วเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวนี้
โคกะโหลกมันแปลว่าอะไรวะ
พูดได้เหรอ
<laughs> พูดได้ พูดได้ดิ พูดได้โคกะโหลกมันแปลว่าอะไร
รู้กันอยู่
เอฟซีพิมพ์มาหน่อยโคกะโหลกแปลว่าอะไร
ไม่อยากพูดเดี๋ยวไอ้ช่องบิน
เอ้ยอยากพูด
กลัวผีกลัวคนดีกว่าเออจริงนะ
เออ
กลัวคนดีกว่านะ
ใช่
พูดจริง
อืม
ผีเนี่ยอย่างก็แค่หยอกนะ
ครับ
แค่มาให้ตกใจเล่นนะแต่คนเนี่ยโอ้โหโกงเงิน
เออ
ทำร้ายจิตใจกัน นั่นคือคนนะ
โดนแล้วโดนแล้ว นิ
มีแต่คนบอกว่าพาน้องชมพู่มาออกชัยโลมาหน่อย ก็ชมพู่ที่เราติดต่อเขาอยู่เชียงใหม่ไงน้องชมพู่อ่ะเออลูกที่เออ
ชมพู่ อ๋อ อ๋ออยากคุยนะ ได้คุณนิกกี้ผมเป็นธุระให้ครับ
ก็ต้องหลังปีใหม่สิใช่ไหม
เราจะต้องไปเชียงเราจะต้องไปเชียงใหม่หรือว่าเราลงลงเลยให้น้องลงมา
เพราะเดี๋ยวเราไปปีใหม่กันแล้วอ่ะ หรือหรือหรือเราไปเชียงใหม่ไหมล่ะเอาไหม
ได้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 
เอาไหม เออเดี๋ยวเราเราไปเชียงใหม่กันดีกว่า
ได้
ชวนพ่อป๋องไปด้วย
พ่อป๋องเอองานที่ต้องพ่อป๋อง
พรุ่งนี้เลยกำลังแรงเลยพรุ่งนี้ไปอุดรครับ เอฟ ซี
ใช่พรุ่งนี้เราถ่ายอุดร ก็ทีมงานนะ
อยากไปเหมือนกันผมไม่อยากไป
อืม
เดี๋ยวชวนพ่อป๋องไปไปด้วยนะโอเคงั้นเดี๋ยวผม เอฟ ซี ใครจะไปก็บอกนะเดี๋ยว
เอ่อ
ผม
คอมเมนต์ เอฟ ซี ครับใครอยากจะไปนะครับคุณคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ลงทะเบียนไว้ก็บอกว่า เอ่ออยากไปนะครับแล้วก็บอกว่า พร้อมนะครับพร้อมพิมพ์มาว่าพร้อมและอยากไปแล้วเดี๋ยวโกบอยจะเข้าไปเลือกแล้วไปเชิญหาวันดูที่วันที่คุณตรงกันแนะนำนะครับ
หาวัน
ถ้าเป็นคนในกรุงเทพน่าจะดีที่สุด
แล้วชวนพ่อเดี๋ยวชวนพ่อป๋องมาด้วย
แล้วเดี๋ยวชวนพ่อป๋องมาเอาคนกูรูเรื่องผีจริงๆพ่อป๋องนะครับนิกกี้
อ่า
แต่หมอปลานี่คงไม่ได้แล้วเพราะว่ามันคงไม่เจออะไรแล้วล่ะ
อืม
เนาะเอาพ่อป๋องกับนิกกี้ดีที่สุดแล้ว โอเคครับคุณนายน้อยครับ
นะ โอเคนะครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราไปเขาเรียกว่า พิสูจน์กัน
พิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์
แรงตายครับได้ครับผม เดี๋ยวปีใหม่นะครับทุกคนไปไหนกันนะครับก็ดูดูแลตัวเองนะ
ครับอย่าลืมใส่แมสนะเพราะว่าหลังปีใหม่นี่คือว่า อาจจะมี big surprise นะ
มาอีกแล้วเหรอ
ล็อกดาวน์อีกแล้ว
รอ
ระวังนะหลังปีใหม่เนี่ย save save ตัวเองไว้ก่อนดูแลตัวเองด้วย
อืม พาแจ็คแฟนฉันไปด้วยเคลียร์ใจกันเลย
ก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะ
ไม่ได้ทะเลาะกัน
อืม
แต่มันอาจจะแบบว่างอนๆนะนะ
งอนเรื่องอะไร
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
<laughs>
แต่รักกันเหมือนเดิมครับ
ครับ
รักกันเสมอ
นี่เพลงอัศนีวสันต์
ชวนปีศาจแมวไปด้วย
แมว เบือง เบืองเชิญแขนเน่าเดียว <laughs> เฮ้ยกูเชิญไอ้สาวเคฟกูดีว่า ไอ้เหี้ยมันมาขายเคฟผีทำเคฟผีขายคืนนึง
ทำเคปไปผีกินอ่ะ
เออทำเคฟให้ผีแดกไอ้สัส
อ่าชวนมา
เออชวนทำเคฟให้ผีแดก
ได้โอเค เอฟ ซี ครับบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย
บายครับ